และทีนี้ก็จะชี้เห็นว่า มันเป็นอานิสงส์ที่จะเอาไปใช้ เป็นประโยชน์ต่อลาสิกขาแล้วได้อย่างไร ข้อนี้ให้ดูในแง่ที่ว่า ถ้าคนนั้นมันบวชจริง <laughs> คนนั้นมันบวชจริง มันก็จะต้องมีการปฏิบัติชนิดที่ ขัดเกลากิเลสมากมายหลายอย่างทีเดียว กิเลสที่ติดมาแต่บ้าน ก็ขัดเกลาเหลือน้อยหรือบางอย่างก็หมดไปสูญสิ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความไม่เอาจริง นิสัยความที่ไม่ทำอะไรทำจริง หล่อแหละโลเลตามแบบคนหนุ่มนะ ตามใจตัวนะ อันนั้นอันตรายมากนะการตามใจตัวนี่อันตรายมาก นี่ถ้าเขาบวชเข้ามาแล้วเขาบวชจริง มันก็ไม่มีโอกาสที่จะตามใจตัว เพราะมันจะต้องปฏิบัติตามสิกขาวินัยธรรมะ อยู่ตลอดเวลาไม่มีโอกาสจะตามใจตัว ไอ้นิสัยที่ตามใจตัว <laughs> มันก็หายไป ก็กลายเป็นคนเกิดใหม่ ไอ้เรื่องตามใจตัวนี่มันเป็นเรื่องเลวไหลโลเลหลอดแหละ คำว่าตามใจตัวในที่นี้โดยแท้จริงก็คือการตามใจกิเลส ไม่ได้ยึดหลักธรรมะ ตามใจตัวคือตามใจกิเลสมันก็เป็นคนของกิเลส มันก็ทำอะไรอะไรเป็นไปในลักษณะที่ เพื่อกิเลสไปหมด ถ้าเราบวชจริง มันมีการประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยตามพระพุทธประสงค์ ขอคิดดูให้ดีมันก็เป็นคนจริงขึ้นมา ที่คนเหล่านี้สึกออกไปเป็นฆราวาส มันก็เป็นคนจริง เป็นคนที่บังคับตัวเองได้ เป็นคนที่ เรียกว่าไม่เป็นคนของกิเลสเนี่ยพูดง่ายๆก็พูดว่าไม่เป็นคนของกิเลส กลายเป็นคนของธรรมะ เพราะนั้นขอให้ทุกคน ประพฤติ สิกขาวินัยเนี่ยธรรมะเนี่ย ให้เต็มที่ด้วยการอุทิศ อธิษฐาน มันก็จะได้รับประโยชน์อานิสงส์ข้อนี้ติดไป อย่างน้อยเป็นข้อแรกว่าเราจะเป็นผู้บังคับกิเลส ไม่ปล่อยตามใจกิเลส ก็ยังมีข้ออื่นต่อไปอีกที่น่าจะนำมาพูดก็เช่น สิ่งที่เรียกว่า ขันติ ในความอดกลั้นอดทน ในการประพฤติพรหมจรรย์นี่ <laughs> คือ นี่มีหัวใจอยู่ที่ความอดกลั้นอดทน พอไม่มีความอดกลั้นอดทนเท่านั้นแหละมันก็ล่มละลายทันที มันไม่มีแก่จิตใจที่จะปฏิบัติสิกขาวินัยอะไรได้ถ้าไม่มีความอดกลั้นอดทน นั่นผู้ที่มีความอดกลั้นอดทนก็รักษาสิกขาวินัยไว้ได้ ชั้นดีเลิศ นี่ก็ไม่ยอมให้ผิดพลาด แม้ว่าจะต้อง หลั่งน้ำตา นี่ก็มีคำพูดว่าประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตา หมายความว่ารักษาสิกขาวินัยไว้ไม่เสียหาย แม้จะต้องอดทนจนน้ำตาไหล นี่เรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตามีความหมายความอดทน คำว่าอดทนอดทนนี่มันจำไว้ดีนะว่า สรุปความแล้วมันอดทน ต่อการบีบคั้นของกิเลส ในโรงเรียนนักธรรม ครูอาจจะสอนว่าอดทนต่อ ดินฟ้าอากาศหนาวร้อนอดทนต่อความเจ็บความไข้อดทนต่อคนด่าคนว่า มันก็หลายอย่างนะ แต่ว่าทุกอย่างนั่นนะมันสรุปมารวมอยู่ที่คำว่าอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลส เช่นอดทนต่อเขาด่าว่านะมันเป็นกิเลสทำให้โกรธ ที่ก็ไม่โกรธคือบังคับกิเลสหรืออดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสแล้วก็ไม่โกรธ ความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกขเวทนาก็เหมือนกันแต่อดทนได้มันก็อดทนต่อกิเลส อดทนต่อความลำบากตรากตรำ กิเลสมันใจทิ้งไปเสียอย่าลำบากนัก มันอดทนได้อดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสก็ไม่ทิ้งงานนั้นไปเสีย อดทนต่อความยากความลำบากความตรากตรำ มองให้ดีทั้งสามอย่างนี้มองให้ลึกแล้วก็จะพบว่ามันไปสรุปรวมอยู่ที่ อดทนต่อการบีบคั้นของกิเลส ขอให้ รู้จักไว้ นี่ถ้าว่าอดทนได้ตลอด เวลาที่บวชอยู่มันก็เกิดใหม่เปลี่ยนนิสัยเป็นคนอดกลั้นอดทนอย่างสูงสุด ไม่โลเล่ ไม่ละทิ้งหน้าที่การงานง่ายๆไม่ปล่อยให้กิเลสดึงไปหาอบายมุขหรือว่าความเหลวไหลอย่างอื่น นี่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำให้เต็มขนาด นี่ก็ไม่มีความอดทนก็ได้ อยากเล่นหัวก็เล่นหัวอยากกินอะไรก็กินหามากินโดยไม่ต้องอดกลั้นอดทนให้มันอยู่ในระเบียบ อยากจะเล่นอะไรก็เล่น ไม่มีความอดทนให้อยู่ในระเบียบ มันก็เลยลุกลามไปถึงว่าไม่อดทนต่อ สิ่งที่ เกิดขึ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็มี การลุกอำนาจแก่กิเลสมีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น ได้ทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ได้บันดาลโทสะทำอันตรายทำร้ายกันแม้ที่เป็นพระเป็นเณร เพราะไม่มีความอดทน ขอให้ มองให้เห็นว่าตัวพรหมจรรย์นั่นคือตัวความอดกลั้นอดทน พอไม่มีความอดกลั้นอดทนเมื่อไรพรหมจรรย์ล่มละลายล่มละลาย ดูเองดูเองจะเห็น ถ้ารักษาไว้ได้มันก็มี แล้วมันก็มีมากขึ้นมีมากขึ้น เป็นบารมีหรือเป็นอุปนิสัย คือมันจะเป็นอุปนิสัยที่จะเป็นเช่นนั้นในทางฝ่ายดีมันมากขึ้นมากขึ้น ถ้าที่มันจะเป็นไปในทางฝ่ายชั่วก็จะเรียกว่าอนุสัย ถ้าเป็นไปในทางที่มันดีมากขึ้นง่ายขึ้นนี่ก็เรียกว่าบารมีบ้างอุปนิสัยบ้าง นั้นขอให้มีแต่อุปนิสัยที่มันจะดีขึ้นหรือมีบารมีที่มันจะดีมากขึ้น จนกว่ามันจะเต็ม ถ้าได้อย่างนี้มันก็ <laughs> ได้ผลเกินค่า ในการที่บวชชั่วคราว แล้วก็สึกกลับสึกออกไป ได้ผลเกินค่า แล้วมันก็จะได้อานิสงส์อย่างที่ว่าครบถ้วนทั้งสามประการแน่นอน